นาเวียและลิโทนาเวียและยาโรคหลอดเลือดหัวใจหรือโคฟิโดเกลก็เพื่อแก้ปัญหายาราคาแพงและให้ประชาชนเข้าถึงยามากขึ้นเนื่องจากงบประมาณจัดซื้อยาไม่เพียงพอ ปัจจุบันมีผู้ป่วยเอดส์ที่ได้ยาสูตรดื้อยาประมาณ สองหมื่น คนและมีผู้ป่วยโรคหลอดเลือดหัวใจที่ใช้ยาถึง ยี่สิบล้านห้าแสนเม็ดต่อปีแต่มีผู้ป่วยเข้าถึงยาเพียงร้อยละ ยี่สิบ เท่านั้นจึงจำเป็นต้องบังคับใช้สิทธิบัตรแทนการเจรจาต่อรองลดราคายา
ถ้ามีความจำเป็น ถือว่าเป็นวิกฤตทางสาธารณสุขของประเทศ นะรัฐก็สามารถที่จะดำเนินการได้โดยภาครัฐ
ขณะที่นายกสมาคมผู้วิจัยและผลิตเภสัชภัณฑ์ยอมรับว่าการบังคับใช้สิทธิบัตรจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นและการลงทุนในอุตสาหกรรมยาในประเทศแม้ว่ารัฐบาลจะมีอำนาจตามกฎหมายในการนำเข้ายาชื่อสามัญราคาถูกจากต่างประเทศและให้องค์การเภสัชกรรมผลิตยาเองแต่ก็เชื่อว่าคุณภาพของยาอาจไม่เทียบเท่ากับยาต้นแบบ ดังนั้นทางออกควรจะมีการเจรจาร่วมกันระหว่างสมาคมผู้วิจัยบริษัทยาและรัฐบาลโดยบริษัทยาอาจจะผลิตยาชื่อสามัญในราคาพิเศษ
ถึงแม้ว่าให้ทำเรื่องของบังคับสิทธิบัตรแล้วมีบริษัทที่ผลิตยาสามัญมาผลิตแทน คุณภาพย่อมไม่เหมือนยาต้นแบบที่มาจากต่างประเทศ หรือมาจากผู้วิจัย สิ่งนี้จะ
ก่อนหน้านี้ประเทศบราซิลและอินเดียก็เคยใช้มาตรการนี้มาแล้วและหากเปรียบเทียบราคายาและความประหยัดระหว่างไทยกับอินเดียจะเห็นว่ายาโคฟิโดเกลซึ่งขายในไทยราคาแพงกว่าอินเดียถึงเม็ดละหกสิบบาทหากยกเลิกสิทธิบัตรจะช่วยประหยัดงบประมาณกว่าห้าร้อยล้านบาทขณะที่ยาต้านไวรัสเอดส์ขายแพงกว่าในอินเดียถึงเม็ดละสิบบาทแต่หากยกเลิกสิทธิบัตรจะประหยัดงบประมาณมากกว่าสี่ร้อยล้านบาทต่อปี นายจักริดควรพจน์อาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยวูลองกองประเทศออสเตรเลียบอกว่าสาเหตุที่ประเทศกำลังพัฒนาไม่ใช้สิทธิบัตรเนื่องจากถูกบรรษัทข้ามชาติข่มขู่ใช้มาตรการตอบโต้ทางการค้ารวมทั้งขาดเทคโนโลยีการผลิตแต่ยืนยันว่าองค์การเภสัชกรรมมีความพร้อมในการผลิตยา